สวัสดีครับอยู่กับผมช่างเขียวสายแตกครับผม เช้านี้ก็นี่เลยครับ มาลากให้ทีมงานครับ จมแต่เมื่อคืน อันไหนช่วยกันได้ก็ช่วยพี่น้องอาชีพเดียวกันครับ น่าจะเป็นนาลอกนะ แกเกี่ยวทุกปีทำไมจมได้ รถเสี่ยนังครับรถเสี่ยนัง อยู่ข้างในครับหมาแดงกำลังเดินเข้าไปครับ เอารถอุ้มใคร เสี่ยนังโทรหาตอน 2 ทุ่มครับพอดีผมก็เกี่ยวข้าวดึก โอ้ ไม่หนักครับดีแล้วครับที่แกไม่ดิ้นครับ นี่ครับ อาจจะลากไปหน้าเลย งานนี้มีเสียว เอ๊ะมันไม่น่าจมนะ จมได้ยังไง โอ้ ถือว่าหนักครับ แต่แกไม่ดิ้นครับดีแล้วครับ หนักเอาเรื่องเลยนะ น่าจะดึงไปหน้า แต่ถ้าเป็นผมดึงถอยหลังดีกว่านะ อ่ะลองดูครับ จะขึ้นไหม ถือว่าหนักครับ ทางซ้ายมิดเลย หน้าหลอกปะลุง หน้าดันนะ หน้าดันหน้าดัน รถไม่แรงหรือคนไม่ถึง
ของมันไม่มีไง
<laughs> ของมันไม่มี
ไอ้คนขับยังไม่มาเลยเนี่ยคนพาจม
เอ้าใคร
ช่างท้อหนูเว้ย
โอ้โหไอ้ช่างตัวดีโอ้โห ช่างตัวดี ช่างทอน
ตายเกเลย ยังกัดเด้อ ถอยกูขึ้นมา
ถอยไปไหน ไม่ได้สลิงมา
สั่นเด้อ
เออถอยมาก่อนลองมาก่อน
ดันมันก็จะขึ้นแล้วนะเมื่อคืนเนี่ยแต่มัน
อ๋อ
ดันปักปักปัก
ฝั่งนู้นเปล่าตรงกลางหลังข้างกลางเลยข้างหลัง
นี่เลยบอก
ครับ
เบอร์นอนกันนอน
เสี่ยนังครับแต่ยังไม่ได้นอน โทรหาแต่เช้าบ่รับเย้จังไหนเนาะบ่นั่งบ่ติดน้ำตายเลย นี่ครับ ล้อนี่หายเลยครับ โซ่สั้นเกินไป เสี่ยนังเคยไปลากให้ผมครับแล้วผมก็มาลากให้แกคืน ไม่เคยคิดตังค์ครับ ช่วยเหลือกันพี่น้อง เอาครับจะขยับหรือเปล่า เสี่ยนังนั่งยนต์บอร์ดแล้วครับเตรียมพร้อมนะพี่น้อง นี่ เดี๋ยวช่างบอยจะกระตุกให้ดู เอาน้ำมันก็จะหมดครับ เอา สตาร์ทไม่ติด ฮึม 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 โอ้ เกือบเกือบเกือบ <laughs> เอาเลย ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ เดี๋ยว โอ้ เหมือนแท็กมันล็อก
แท็กมันหลุดหรือเปล่า
พี่ก็ว่าแท็กหลุด
แท็กหลุด เห็นว่าของจำอีกหลักขึ้นมาเลย หน้าบอก
ไปอยู่ นั่นกระตุกเลย บ่ต้องล่างเท่านั้นถอยตึ้งถอยตึ้งอ่ะ
มีเสือกปะ
เอา
ดึงกันเลยงี้
เลย ถอยตึ้งถอยตึ้งไหมถอย จังบอยมันลากไม่เป็นมันกลัวขึ้นครับ โอ้ โอ้ ทุลักทุเลเลยพ่อน้องแท็กก็หมดสภาพ โอ้ เอา แท็กรูดบ่ <laughs> เอาไปหยังเข้าไปกันไหนเลย ล้อนำบ่
ร้อนน้ำโม่ อะไร
เอาล้อนำหายไปไหน
โอ้โห ร้อนน้ำหายตัวไหน
<laughs> โอ้ ล้อนำหายบ่
เออว่าไงด้วยว่า
กี่ ล้อนำปัจจุนะ เยอะแล้วไปขุดหา แล้ว ชิบหาย รถก็ชนล้อน้ำก็หายโอ้ตาย
โอ้สร้าง
ดีแล้วขึ้นได้ ดีแล้วมันขึ้นได้ ไหน ของแท้ นี่มันอู้หักเลยนะเปล่า เว้ยหมดเงินอีกแล้วพี่น้อง โอ้
โอ้ยแต่หุ่นสับดูเนี่ย
อ๋อแสดงมันหลุดเนาะมันหักเลยบ่ขึ้น เป็นไงครับเฮีย เฮีย สู้ต่อไป
ได้แล้ว
โอ้ยแน่นอนนี่เลยครับอ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับเจอกันครับผมช่วยกันไหนได้ช่วยกันได้ก็ช่วยครับบ๊ายบายครับ